สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี พี่ๆ ทุกๆท่านครับ ในช่องสะสมพระเครื่องครับ วันนี้เราจะมารีวิว พระรุ่นแรกที่เป็นเนื้อนวะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณโนรุ่นแรกครับ ธนบดีเศรษฐีอุดมทรัพย์ทุกคนครับมีการจัดสร้างจริงครับเนื้อนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ วัดเขากบนะครับหรือว่าวัดนาถบรรพตอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นะครับลองไป ค้นหาตามอินเทอร์เน็ตดูแล้วกันนะครับนี่ผมจะให้ดูข้อมูล นะครับจะให้ดูข้อมูลเลยแล้วกันนะครับเหรียญทรงจำปีท้าวเวสสุวรรณโน นะครับเนื้อนวะโลหะสมทบทุนนะครับออกวัดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับวันนี้ผมจะขายหรือผมจะปล่อยให้เช่าในราคาเท่าไหร่ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมก่อนครับดูรีวิวเหรียญก่อนทุกคนดูรีวิวเหรียญก่อน นะครับ ท่านใดคิดว่าผมไม่มีเครดิตนะครับ ก็แค่มารับชมเฉยๆครับ แต่ท่านใดคิดว่าเหรียญนี้อนาคตไปไกล แวะเข้ามาดูได้เลยครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมครับ โอเค ทุกคนครับ กล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นกล่องกำมะหยี่นี่คือซีลเดิมครับยังไม่ได้แกะซีลผมมีอยู่อีกประมาณ ยี่สิบเหรียญนะครับยี่สิบกว่าๆเลย นะครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาแล้วครับก็จะเจอในลักษณะนี้ครับทุกคนครับ อ่าเป็นเนื้อนวะโลหะครับ กล่องกำมะหยี่สวยสดงดงามนะครับก่อนอื่นต้องดูกล่องก่อนครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงทำด้วยกำมะหยี่นะครับ บอกชื่อรุ่นนะครับบอกวัดที่ทำบอกพศชัดเจนนะครับทุกอย่างครบเลยครับองค์ประกอบครบ นะครับ อ่า ต่อไปเรามาดูเหรียญครับ นี่คือเหรียญครับ เหรียญที่เขาจองกันในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นเหรียญพื้นๆครับ แต่ ดีกรีรุ่นแรกทุกคน นี่ครับ นี่ตอกนวะครับ เห็นไหมครับ ตอกโค้ด run number นะครับ นี่ครับ เอาไปครึ่งราคาครับ เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง คิดดูให้ดีๆนะครับก่อนตัดสินใจเช่าซื้อครับเราจะมาส่องกันตั้งแต่หูเหรียญครับ นี่ครับทุกคน นี่คือหูเหรียญครับนี่คือใบหน้าครับ นี่ครับ แต่ละ กล่องนะครับจะ run number ไม่เหมือนกันนะครับ ผมขายแบบไม่แกะซีลนะทุกคน หรือใครจะเอาที่แกะแล้วก็ได้ครับ นี่ทุกคน เป็นเหรียญเดิมๆสวยๆเดิมๆเลยครับไม่ได้ตกไม่ได้แต่งอะไรเลยครับมันสวยเดิมนะครับทุกคนเหรียญนี้สวยเดิมครับ เหรียญนี้สวยเดิมจริงๆนี่ ดีกรีรุ่นแรกทุกคน นี่ครับวัดนาคบรรพตหรือว่าวัดกบครับ จังหวัดเดียวกับหลวงพ่อพัดครับ นี่ครับส่วนท่านใด นะครับอยากจะรู้ข้อมูลลึกกว่านี้ไป search ตามอินเทอร์เน็ตเลยครับมีแน่นอนครับรุ่นนี้ครับ รุ่นธนบดีเศรษฐีอุดมทรัพย์ครับ นี่ แต่ละเนื้อ นะครับแต่ละเหรียญ นะครับสีมันจะค่อนข้างแตกต่างกัน นะครับแต่เป็นเนื้อนวะเหมือนกันเช่นเดียวกันครับอ่าเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า สองเหรียญนี้ครับ เหรียญซ้ายมือผมเนี่ยจะหนักไปทางสีออกจะดำๆนะครับส่วนเหรียญขวามือจะออก ไปทางสีทองทองหนักไปทางทองนิดนึง นะครับ นี่ขอบตัดครับตอกนวะทุกเหรียญครับ ท่านใดชื่นชอบครับ มารับไปได้เลยครับสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง นะครับประมาณนี้เลยดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะทุกคน นี่เรามาส่องเหรียญนี้ก่อนดีกว่าเหรียญมันออกจะเป็นสีทองทองนะทุกคน นะครับเหรียญนี้จะออกเป็นสีทองทองหน่อยทุกคน นี่ นี่ นะครับ องค์ท้าวจตุคามเนี่ยนะครับเออองค์ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยนะครับ ค่อนข้างจะรายละเอียดค่อนข้างจะ สวยทีเดียว นะครับ ดูเครื่องทรงครับ ผมจะรีวิวให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ให้ละเอียดที่สุดนะครับ นี่ครับ เพราะว่าการซื้อการขาย ในช่องสะสมพระเครื่องมันต้องชัดเจนครับ นี่ครับ อ่ามาดูตรงขอบตัดครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ขอบตัดก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน นี่คือด้านข้างนะครับอ่า ต่อไปเรามาดูด้านหลังครับด้านหลังตอกนวะที่หูเหรียญครับ นี่ครับ เหรียญมาเล่นแสงนะครับในบางจังหวะอาจจะจับภาพไม่ติดกราบขออภัยครับ แต่จะรีวิวให้ ทุกมิตินะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นแสงหรือไม่เล่นแสงเราจะรีวิวกันให้ดูทุกมิติ นะครับ นี่ เหรียญนี้เลข ห้า เจ็ดหกเรียงสลับครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเหรียญเมื่อกี้นะครับที่เรารีวิว นะครับ เป็นเลขอะไร อ่ะเรามาดูกันสองเหรียญนะครับเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารีวิวคู่กันเลยครับ นี่เหรียญมันโคตรเล่นแสงเลยทุกคน เหรียญนี้เป็นห้าหกศูนย์ทุกคนนี่ครับ อ่ะมาดูเหรียญต่อเหรียญครับ นี่ทุกคน ผมรีวิวได้แค่สองเหรียญเท่านั้นนะครับทุกคนครับเห็นไหมครับ เพราะว่าเหรียญอื่นยังไม่ได้แกะนะครับ ส่งฟรีครับ อี เอ็ม เอส แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นแฟลชหรือไปรษณีย์เร็วแน่นอนครับ ท่านใดเคยซื้อขายกับผมแล้วถ้าได้ยินคลิปนี้นะครับฝาก confirm ให้ด้วยครับ add ไลน์ นะครับมาที่ศูนย์ แปด สาม หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก เจ็ดครับนี่ทุกคน นี่ครับเห็นไหมครับเราสลับที่กันแล้วครับเห็นไหมครับเหรียญเหรียญด้านซ้ายมือผมตอนนี้หนักไปทางสีทองครับเหรียญขวามือหนักไปออกคล้ำๆครับ นี่ หน้าหลังครับสลับกันให้ดูครับ ดูให้รักดูให้ชอบก่อนนะทุกคนนะดูให้รักดูให้ชอบไปสืบหาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ ทักทายกันมาได้ครับไม่ซื้อไม่เคยว่าครับ เช่นเดียวกันครับกับวันก่อนที่มีลูกค้าท่านหนึ่งครับโทรมาโอนเงินเรียบร้อยแล้วครับแต่เขาบอกว่าพระผม ไม่มีการจัดสร้าง นะครับไม่มีอยู่ในระบบผมก็คืนเงินครับ ไม่ต้องกลัวครับ อันไหนที่เทขายที่รับประกันว่าแท้มีหลักฐานไม่ต้องกลัวครับสบายใจได้ครับ โอเคทุกคน นะครับประมาณนี้ครับ นี่ เหรียญ นะครับทุกเหรียญมันจะมีด้านในเนี่ยนะครับ ด้านในมันจะมี เอ่อซีลเดิมนะครับนี่แบบนี้ครับ ซีลเดิมแบบนี้นะครับเนื้อนวะโลหะสี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าขายไม่ได้เก็บสถานเดียวครับ นี่ผมจะ คว่ำหน้าเนาะเพราะว่ากลัวมันโดน โอ้โหโดนแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรีวิวรีวิวกล่องให้ดูนะครับทุกคนครับรอแป๊บหนึ่งครับ ท่านได้เนื้อนวะไปแล้วนะครับท่านยังได้กล่องที่สวยงามครับไม่จำเป็นต้องไปเก็บแยกเลยครับทุกคน นี่ นี่เพื่อนๆดูกล่องครับ ให้ดูกันอีกครั้งนึงนะครับเป็นพลาสติกนะครับผสมกำมะหยี่ นะครับด้านในนี่จะเป็นกำมะหยี่ครับ ตรงนี้จะบุด้วย น่าจะเป็นกระดาษนะครับ นี่ครับเวลาปิดนี่ เป็นกำมะหยี่ขาวตัดดำทุกคน นี่ครับ โอเคมีอยู่ยี่สิบกว่า นี่ครับมีอยู่ยี่สิบกว่าองค์นะทุกคน นี่แบบนี้เลยครับใครรักใครชอบเนื้อนวะดีกรีรุ่นแรกจัดมาเต็มระบบทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ